สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เรามาพบกันในรายวิชาง32101 การงานอาชีพ 3 ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โดยครูประหยัดวงศ์สมบัติ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เรื่องการถนอมอาหาร มีตัวชี้วัดสำคัญดังนี้ 1. นักเรียนอธิบายวิธีทำงานเพื่อการดำรงชีวิตได้ 2. สร้างผลงานอย่างมีความคิดสร้างสรรค์และมีทักษะการทำงานร่วมกัน 3. มีทักษะการจัดการในการทำงาน 4. มีทักษะกระบวนการแก้ไขปัญหาในการทำงาน 5. มีทักษะในการแสวงหาความรู้เพื่อการดำรงชีวิต 6. มีคุณธรรมและลักษณะนิสัยในการทำงาน และ 7. ใช้พลังงานทรัพยากรในการทำงานอย่างคุ้มค่าและยั่งยืน เพื่อการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 เรื่องการถนอมอาหาร มีสาระการเรียนรู้ที่สำคัญดังนี้ 1. ความสำคัญของการถนอมอาหาร การเน่าเสียของอาหาร หลักการถนอมอาหาร และวิธีการถนอมอาหาร ซึ่งมีอยู่หลายวิธี แต่สำหรับคลิปนี้เราจะพูดถึงเรื่องความสำคัญของการถนอมอาหารครับ จุดประสงค์การเรียนรู้เรื่องการถนอมอาหาร 1. นักเรียนอธิบายความสำคัญของการถนอมอาหารและการเน่าเสียของอาหารได้ 2. เขียนถึงการเน่าเสียและแนวทางการยืดอายุของอาหารได้อย่างถูกต้อง และ 3. เห็นคุณค่าและความสำคัญของการถนอมอาหารครับ ความสำคัญของการถนอมอาหาร การถนอมอาหารเป็นวิธีการที่ทำให้อาหารประเภทพืชและสัตว์เก็บได้นานกว่าปกติโดยไม่เน่าเสีย คงสภาพใกล้เคียงกับของสด มีคุณลักษณะเป็นที่ยอมรับของผู้บริโภคสำหรับการถนอมอาหารนั้นมีความสำคัญต่อชีวิตมนุษย์หลายประการดังนี้ 1. เก็บรักษาอาหารให้คงสภาพดี โดยอาหารที่ผ่านกรรมวิธีถนอมอาหาร จะมีอายุการเก็บนานกว่าอาหารสด 2. เป็นการเก็บอาหารไว้ใช้ในยามขาดแคลน อาหารในสถานการณ์คับขัน เช่น ภาวะน้ำท่วม ภัยแล้ง หรือภาวะสงคราม 3. เป็นการกระจายอาหารไปยังท้องถิ่นต่างๆ หรือต่างประเทศ สะดวกต่อการขนส่งและเก็บไว้ได้นานก่อนถึงมือผู้บริโภค 4. เป็นการเก็บอาหารไว้บริโภคนอกฤดูกาล จะทำให้อาหารเก็บไว้บริโภคนอกฤดูกาลตามต้องการและประหยัดค่าใช้จ่าย 5. พัฒนาอาหารให้มีความหลากหลาย ได้ผลิตภัณฑ์ใหม่ มีสีกลิ่น รสชาติ เนื้อสัมผัสของอาหารที่มีคุณภาพดี และ 6. ส่งเสริมอาชีพอุตสาหกรรมขนาดย่อมในครัวเรือน เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินธุรกิจอย่างมีประสิทธิภาพ ประโยชน์ของการถนอมอาหารมีดังนี้นะครับ 1. ยืดอายุของอาหาร ลดกิจกรรมของจุลินทรีย์และเอนไซม์ที่ทำให้อาหารเน่าเสีย 2. ประหยัดทรัพยากร เนื่องจากช่วยลดการทิ้งผลผลิตที่เหลือล้นตลาดได้ 3. ได้อาหารรสชาติใหม่ เพราะมีการใส่วัตถุดิบหรือเครื่องปรุงต่างๆ เพิ่มให้รสชาติดียิ่งขึ้น 4. เกิดการกระจายอาหารเนื่องจากการเก็บได้นานจึงสามารถส่งไปยังพื้นที่ต่างๆ ที่ไกลจากแหล่งผลิตได้ 5. สร้างอาชีพและรายได้ให้ชุมชน ช่วยเพิ่มมูลค่าอาหารสามารถจัดจำหน่ายได้ 6. ควบคุมผลผลิตได้ สามารถกำหนดเวลาที่เหมาะสมในการรับประทาน ถือเป็นการควบคุมผลผลิตไม่ให้ล้นตลาด ประเด็นที่ 2สำหรับในประเด็นนี้จะพูดถึงเรื่องการเน่าเสียของอาหาร การเน่าเสียของอาหารเกิดจากสาเหตุดังนี้ 2.1 เกิดจากสิ่งมีชีวิตได้แก่น้ำย่อยหรือเอนไซม์และจุลินทรีย์ประเภทเชื้อรา แบคทีเรียและยีสต์ซึ่งสิ่งมีชีวิตเหล่านี้จะทำให้อาหารเปลี่ยนสภาพไป 2.2 เกิดจากวัตถุและปฏิกิริยาทางเคมี เช่น การใช้ภาชนะที่ทำด้วยเหล็ก ทองแดง ตะกั่ว จะทำให้สีกลิ่นรสของอาหารผิดปกติไป และอาจจะเกิดพิษต่อร่างกาย 2.3 เกิดจากสาเหตุอื่น ๆ ที่อาจเป็นสาเหตุให้เกิดการเน่าเสีย การบรรจุภัณฑ์และการขนย้ายไม่ดี อาจจะทำให้ภาชนะแตกฉีกขาดมีรอยรั่ว เป็นสาเหตุให้เกิดเชื้อราและแบคทีเรียเข้าไปปนเปื้อนในอาหารได้สำหรับภาพที่นักเรียนเห็นก็จะเป็นภาพของสิ่งมีชีวิตที่ทำให้อาหารเน่าเสียนะครับ ประเด็นที่ 3 เรื่องหลักการถนอมอาหารนะครับ หลักการถนอมอาหารเพื่อให้อาหารเก็บไว้ได้นานที่สุดโดยไม่เน่าเสียนั้น จึงเป็นหลักการที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมและจัดการสิ่งมีชีวิต ปฏิกิริยาทางเคมีจากวัตถุต่างๆ หลักการถนอมอาหาร การบรรจุภัณฑ์และขนย้ายมีดังนี้ 1. ป้องกันและยืดเวลาการสลายตัวที่เกิดขึ้นของอาหาร เช่น ทำลายหรือยับยั้งการทำงานของน้ำย่อยในผลไม้หรือเนื้อสัตว์ ด้วยการใช้ความร้อนหรือการใช้ความเย็น การใช้สารเคมีเพื่อลดปริมาณออกซิเจนในอาหาร 2. ป้องกันและยืดเวลาการย่อยสลายอาหารที่เกิดจากจุลินทรีย์ เช่น ทำความสะอาดวัตถุดิบก่อนนำมาถนอมอาหารด้วยการล้าง การกรองเพื่อกำจัดจุลินทรีย์ที่มีอยู่ออกไป การใช้ความเย็น การทำแห้งหรือเก็บอาหารไว้ในสภาวะไร้ออกซิเจน เพื่อลดการเติบโตของจุลินทรีย์ การใช้ความร้อนหรือรังสี ประเด็นที่3นะครับ ป้องกันการเปลี่ยนสี กลิ่นและรสชาติของอาหาร โดยการใช้ภาชนะที่ไม่ทำปฏิกิริยาทางเคมีกับอาหาร เช่น ภาชนะสแตนเลส ภาชนะเคลือบ หรือภาชนะแก้ว 4. ป้องกันการแตกบุบฉีกขาด มีรอยรั่วของบรรจุภัณฑ์ โดยเลือกใช้บรรจุภัณฑ์ที่แข็งแรง มีขั้นตอนบรรจุที่แน่นหนาปิดสนิทและขนย้ายอย่างระมัดระวัง ไม่โยนหรือกระแทก ซึ่งจะทำให้บรรจุภัณฑ์เกิดความเสียหายได้สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้แค่นี้ก่อนนะครับ พบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ